วรรคที่สองเรื่องที่สี่ ทางแห่งการบรรลุสุขอันไพบูลย์ พระพุทธภาษิตปมาดะมนุยุนชันติ บาลาดุมเมธิโนชนา อปมาดันจะเมธาวีทนังเศรถังวะรคติ มาปมาดมนุยุนเชทะ มากามรติสันทวัง อัปมัตโตหิชายันโตปโปติวิปุลังสุขัง คนพาลด้อยปัญญาย่อมประกอบตนอยู่ในความประมาท ส่วนบัณฑิตปัญญาดีย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ ท่านทั้งหลายอย่าประกอบความประมาท อย่าชื่นชมยินดีในกาม ผู้ไม่ประมาทเพ่งพินิจอยู่ย่อมบรรลุสุขอันไพบูลย์ อธิบายความ ทางแห่งการบรรลุสุขอันไพบูลย์ในที่นี้คือความไม่ประมาท ความประมาทคืออาการนอนใจไว้ใจว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส่วนความไม่ประมาทตรงกันข้ามได้แก่ความระวังความมีสติรอบคอบ คนพาลชอบหมกมุ่นอยู่ในความประมาทเช่นการทำความชั่ว แล้วชื่นชมในความชั่วอันตัวทำนั้น ทนงตนว่าเก่งที่สามารถทำความชั่วได้ ส่วนบัณฑิตมีปัญญาดีย่อมคุ้มครองรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์อันประเสริฐ เหมือนอย่างว่าคนทั้งหลายเห็นคุณค่าของทรัพย์ว่าเป็นเครื่องค้ำจุนให้ตนดำเนินชีวิตไปได้ด้วยดี เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งของความสุขแล้วคุ้มครองรักษาทรัพย์ด้วยดีฉันใด คนมีปัญญาก็ฉันนั้น เห็นคุณค่าของความไม่ประมาทว่าเป็นบ่อเกิดแห่งคุณธรรมนานาประการ ตั้งแต่อย่างต่ำไปถึงอย่างสูงแล้วย่อมรักษาความไม่ประมาทนั้นไว้เพื่อความสุขอันไพบูลย์ ส่วนที่ทรงเตือนมิให้ทำความชื่นชมยินดีในกามนั้นเพราะกามเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์หลายอย่าง ทรงเคยเปรียบกามเหมือนโรคเหมือนหัวฝีเป็นต้น เป็นเหตุแห่งการทะเลาะยื้อแย่งการฆาตกรรมนานาประการ ที่สำคัญที่สุดคือกามเป็นเครื่องเผาลนจิตใจให้เร่าร้อนอยู่เสมอ และกามนั้นมีความพลัดพรากเป็นที่สุดคือลงท้ายด้วยความพลัดพราก ผู้ไม่ตกอยู่ในบ่วงกามและพอกพูนความไม่ประมาทอยู่เสมอ ย่อมเป็นผู้หาความสุขอันไพบูลย์ได้ ลักษณะแห่งคนพาลและบัณฑิตนั้นแตกต่างตรงกันข้าม คนพาลแม้เมื่อเล่นก็เล่นอย่างพันพานดังตัวอย่างต่อไปนี้ เรื่องประกอบพาลนักสัตว์ พาลนักสัตว์แปลว่าการเล่นรื่นเริงของคนพาล สมัยหนึ่งในเมืองสาวัตถีได้มีการป่าวประกาศให้มีพาลนักสัตว์ทั่วเมือง พวกคนพาลพากันเอาขี้เถ้าและขี้โค ทาตัวแล้วเที่ยวเล่นสัปดน ปัจจุบันอินเดียมีวันเล่นสีอยู่วันหนึ่งคล้ายเราเล่นสงกรานต์แต่เขาใช้สีป้ายหน้าทาตัวกันจนดูไม่ได้ทั่วเมืองเปรอะไปหมดทราบว่าที่เอาสีทาอวัยวะสืบพันธุ์แก้ผ้าให้เพื่อนหาไปทั่วถนนก็มี ไม่ได้เห็นเองมีเพื่อนมาบอก เชื่อว่าน่าจะจริงเพราะคนอินเดียเดินแก้ผ้ากลางถนนได้ ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ พวกคนพาลพากันเอาขี้เถ้าและขี้โคทาตัวแล้วเที่ยวเล่นสัปดนต่างๆรวมทั้งการกล่าววาจาหยาบคายไปทั่วเมืองไม่มีความละอายต่อญาติผู้ใหญ่สตรีเพศหรือบรรพชิตใดๆเลย เที่ยวไปพูดวาจาหยาบคายหน้าบ้านของคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง ผู้ดีไม่สามารถทนฟังได้ก็ให้ทรัพย์บาทหนึ่งบ้างครึ่งบาทบ้างเพื่อซื้อความรำคาญพวกนั้นจึงหลีกไป ในเมืองสาวัตถีมีอริยสาวกอยู่มาก ท่านเหล่านั้นได้เห็นการเล่นรื่นเริงของคนพาลแล้วได้ขอร้องมิให้พระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ออกจากวัดเชตวันเป็นเวลา7 วัน ส่วนอาหารนั้นพวกตนจะนำไปถวายมิให้เดือดร้อน พอวันที่8อริยสาวกก็ทูลเชิญพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสวยที่บ้านของตนของตน และกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์7 วันที่ผ่านมานี้รู้สึกว่าช้านานเหลือเกินพวกข้าพระองค์อยู่ได้โดยยาก เมื่อได้ยินวาจาอันหยาบคายของพวกคนพาลแล้วหูทั้งสองเหมือนจะแตกทำลาย ไม่มีใครละอายใครกันเลย พวกข้าพระองค์จึงขอมิให้พระองค์และภิกษุสงฆ์ออกมาภายนอก แม้พวกข้าพระองค์เองก็มิได้ออกนอกเรือนเลย พระศาสดาตรัสว่า กิริยาของพวกคนพาลย่อมเป็นเช่นนี้ ส่วนคนมีปัญญาทั้งหลายย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนรักษาทรัพย์อันเป็นสาระ ย่อมสามารถบรรลุอมตะมหานิพพานได้ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งยกไว้ณเบื้องต้นแล้วนั่นแล